สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้านะครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรด อย่าลืมโบนัสการฝากเงิน 10%นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจขอเรียนเชิญได้เลยครับที่ Facebook Fanpage Think Market Thailand ครับ สวัสดีนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเป็นทางการสถานการณ์ในช่วงเช้านี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ สกุลเงินออสเตรเลียมีการปรับตัวร่วงลงสู่ที่ท้ายของตารางเลยนะครับ หลักๆแล้วถามว่ามีข่าวนอกตารางไหมก็ถือว่ามีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการคอมเมนต์จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับผมได้คอมเมนต์ในลักษณะทำนองที่ว่า trade deal หรือว่าข้อตกลงทางการค้ากับประเทศจีนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแย่มากเลยตอนนี้นะครับเพราะได้รับแรงลบจากโคโรนาไวรัสครับผมกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าประเทศจีนนะครับดูเหมือนว่าจะทำทุกอย่างเลยนะครับให้ผมเนี่ยแพ้การเลือกตั้งปี 2020 นี้ แต่ว่าประโยคหลังนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวข่าวมากมายนะครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับได้มีการออกมากล่าวเหมือนกันว่าสถานการณ์เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสในประเทศญี่ปุ่นนะครับดูเหมือนว่าจะเลวร้ายอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับวันนี้ US ดอลลาร์ขึ้นสู่หน้าตารางก่อนเลยนะครับนักลงทุนถามว่าตัวนี้มีข่าวอะไรไหมเมื่อคืนดอลลาร์แข็งหรือเปล่านะครับก็จากตัวข่าวต่างๆที่ผมได้ส่งไปให้ทุกๆท่านนะครับอย่างเช่นคุณบอริสอย่างเงี้ยครับเขาได้มีการประเมินแล้วนะถ้าสมมติว่าเฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะใช้มาตรการกระตุ้นในอนาคตตัวนี้อาจจะทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะครับตัวกราฟก็เลยเป็นไปอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้น EUR US ดอลลาร์มีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน USD JPY มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวมุมมองเดี๋ยวเรามาขยายความกันสักนิดหนึ่งแล้วนะครับว่าคุณเจอโรม พาวเวลนะครับได้พูดอะไรบ้างในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปิดพุ่งขึ้น 532.31 จุดนะครับ S&P 500 ปรับเพิ่มขึ้น 76.12 จุด ส่วนดัชนี NASDAQ นะครับปรับเพิ่มขึ้น 306.98 จุดนะครับก็เรียกได้ว่าเขียวกันทั้งกระดานเลยนะครับภาพรวมในส่วนของตัวดัชนีหุ้นส่วนใหญ่นะครับได้รับแรงหนุนหลังจากที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับคุณเจอโรม พาวเวลได้ให้คำมั่นสัญญาในระหว่างการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับว่าเฟดเนี่ยจะใช้เครื่องมือทั้งหมดที่มีอยู่เลยเพื่อผลักดันเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นโดยเร็วนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับนักลงทุน และไอตัวโควิด -19 นี้นะครับมันก็ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจเหมือนกันและก็มีแนวโน้มที่จะฉุดรั้งการจ้างงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ business activity ต่างๆแล้วก็อัตราเงินเฟ้อให้ทรุดตัวลงอย่างหนักในเวลาอันใกล้นี้ด้วยครับทั้งนี้นะครับนักลงทุนนายเจอโรม พาวเวลได้มีการกล่าวต่อเหมือนกันนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐในขณะนี้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับมาตรการการสนับสนุนจากทุกฝ่ายเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวและสามารถต้านทานผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ได้โดยในส่วนนั้นนะครับเฟดจะดำเนินทุกวิถีทางที่เหมาะสมเพื่อช่วยให้ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจของสหรัฐสามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้ครับผม ถ้อยคำแถลงของนายพอเวลนะครับมีขึ้นหลังจากการที่เฟดนะครับมีมติคงอัตราดอกเบี้ยในระดับ 0.00 ถึง 0.25 ก็คือคงไว้ที่อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนั่นเองครับขณะเดียวกันทางเฟดยืนยันว่าจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแบบนี้นะครับจนกว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวได้และเงินเฟ้อกลับเข้าสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น keyword แล้วก็เป็นสัญญาณที่เฟดส่งมานะครับว่าอาจจะยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ครับตัวข่าวดังกล่าวก็เลยส่งผลลบกับในส่วนของตัวสกุลเงิน US ดอลลาร์รวมถึงมาตรการต่างๆนะครับที่เฟดคาดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะงัดออกมาใช้เหมือนกันครับนอกจากนี้ครับนักลงทุนหากเราลองมองย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งในช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับก็มีข่าวจากบริษัท Gilead Science นะครับจำกันได้ไหมครับบริษัทผู้ผลิตยานะครับ Remdesivir ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นยาแอนตี้ไวรัสของบริษัทเนี่ยนะครับเขาบอกว่าข้อมูลนะครับตัวใหม่ได้มีการระบุว่าผลการศึกษาการใช้ยาเรมดิซิเวียนะครับซึ่งทางบริษัทดำเนินร่วมกับสถาบันภูมิแพ้และโรคติดต่อแห่งชาติมีผลการรักษาเป็นไปตามเป้าหมายในเบื้องต้นโดยผู้ป่วยโรคโควิด -19 จำนวนอย่างน้อยนะครับ 50% ที่ได้รับยาเรมดิซิเวียเป็นเวลา 5 วันเนี่ยมีอาการดีขึ้นและผู้ป่วยจำนวนมากกว่า 50% ที่ได้รับยาเรมดิซิเวียสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่ค่อนข้างดีนะครับสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวตลาดเลยทีเดียวเชียวนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ